เล่ห์รักกลลวงตอนที่ 78 ที่วังฤดูร้อนนักข่าวสารภาพกับวีว่าโมฮันเป็นคนสั่งให้เขาตีพิมพ์ข่าวของอมฤตและใส่ร้ายเธอวีทำร้ายนักข่าวด้วยความไม่พอใจอมฤตหยุดวีและปล่อยตัวนักข่าวไปต่อมาวีมาหาอมฤตที่วิหารเทพเจ้าบอกให้คนรับใช้เอากระเป๋าของอมฤตกลับเข้าไปในวังอมฤตปฏิเสธบอกให้เขาขอโทษเธอก่อนแต่เขาไม่ยอมขอโทษและเดินจากไปต่อมาอมฤตกำลังทำอาหารอยู่ใต้ต้นไม้รันทีมาหาเธอถามว่าเธอมีความสุขจริงๆอย่างนั้นหรืออมฤตบอกเธอมีความสุขมากถามว่าทำไมเขาถึงไม่ไปจากที่นี่อีกรันทีบอกเขาไม่สามารถทิ้งเธอไปในสถานการณ์แบบนี้ได้โมฮันเข้ามาในห้องของเขาเห็นวีนั่งดื่มเหล้าอยู่วีบอกตั้งแต่พ่อของเขาตายไปโมฮันก็ทำไม่ดีกับครอบครัวเขาเป็นอย่างมากโมฮันทำให้แม่เสียโอกาสในการลงสมัครรับเลือกตั้งและยังใส่ร้ายอมฤตเพื่อทำให้เขาไล่เธอออกไปจากที่นี่ถ้าเป็นคนนอกที่ทำแบบนี้เขาก็จะฆ่าคนนั้นอย่างแน่นอนแต่โมฮันเป็นอาของเขาและควรที่จะได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่งดังนั้นครั้งนี้เขาจะปล่อยโมฮันไปเพื่อเห็นแก่ความเป็นสายเลือดแต่ครั้งหน้าถ้าโมฮันทำให้แม่เขาเดือดร้อนอีกเขาจะไม่ปล่อยโมฮันไว้โมฮันสงสัยว่าใครเป็นคนที่ทำลายแผนการของเขาทางด้านนารินีบอกวิเชนราว่าความฝันเธอต้องพังทลายลงเพราะหัวหน้าพรรคโกรธเธอมากรันทีมหานารินีบอกเขามีคำแนะนำที่จะสามารถช่วยเธอได้เขาเคยทำงานเกี่ยวกับหนังสือพิมพ์มาก่อนตอนที่เขาอยู่ที่เมืองลาฮอร์ดังนั้นเขาจึงเข้าใจพลังอำนาจของสื่อแต่ก่อนอื่นเขาอยากจะรู้ว่าเธอไม่พอใจอดีตของอมฤตหรือแค่ไม่พอใจรอยสักนารินีบอกรันทีว่าทุกคนต่างก็รู้ดีว่าเธอมีความเมตตาต่อผู้ลี้ภัยเธอเข้าใจสถานการณ์ในตอนนั้นรวมทั้งรอยสักของอมฤตด้วยรันทีบอกเธอยอมให้วีแต่งงานกับอมฤตตอนนี้เธอจะต้องให้ความเคารพอมฤตด้วยเธอจะต้องทำให้ผู้คนเข้าใจว่าเธอเชื่อใจอมฤตแล้วเพื่อเป็นการแก้ข่าวนารินีชื่นชมรันทีบอกว่าไม่มีใครหวังดีกับเธอมานานแล้วส่วนลูกชายแท้ๆเธอก็เกลียดชังเธอปีเฝ้าดูเหตุการณ์อยู่ที่ประตูจึงบอกแม่ว่าหลังจากที่เขาได้ฟังคำแนะนำของรันทีแล้วเขาก็มีความคิดว่าแม่ควรจะให้เกียรติอมฤตโดยการให้อมฤตเป็นเจ้าของร่วมของวังแห่งนี้ด้วยและประกาศลงในหนังสือพิมพ์ทุกฉบับรันทีบอกนารินีว่าเขาเห็นด้วยกับวีเพราะเขาคิดว่าไม่เคยมีใคร ทำแบบนี้มาก่อนนารินีตอบตกลงบอกเธอจะยอมทำตามถ้ามันจะช่วยกู้ชื่อเสียงของพวกเขากลับมาได้เธอบอกให้รันทีไปคุยกับนักข่าวได้เลยรันทีตอบตกลงและขอตัวกลับไปวีบอกแม่ว่ามันเป็นความคิดของเขาแต่แม่ก็กลับยกความดีความชอบให้รันทีนารินีบอกวันใดที่เขานึกถึงเธอมากกว่าตัวเองเหมือนรันทีวันนั้นเขาถึงจะได้รับความดีความชอบต่อมาวีออกมาหาอมฤตที่วิหารเทพเจ้าบอกให้เธอเซ็นเอกสารเพื่อที่เธอจะได้กลายเป็นเจ้าของวังเช่นเดียวกับเขาและให้เธอถือว่ามันเป็นการชดใช้สำหรับความผิดพลาดของเขาอมฤตบอกเธอรู้สึกประหลาดใจที่เขามีความถือตัวมากจนถึงขนาดยอมให้เธอเป็นเจ้าของวังแทนการขอโทษวีบอกมันเป็นของขวัญจากแม่ของเขาไม่ใช่จากเขาถ้าเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไปชื่อเสียงของแม่ก็จะกลับคืนมาอมฤตบอกเขาไม่จำเป็นที่จะต้องทำแบบนี้ให้เขาเผยแพร่ข่าวอะไรก็ได้ตามที่เขาต้องการวียืนกรานให้เธอเซ็นเอกสารแต่เธอยังคงปฏิเสธวีก็เดินจากไป อูเดรอวัสมาอยู่ที่สวนแห่งหนึ่งวัสมามาที่นั่นบอกอูเดว่าเธอไม่ใช่คนรักของเขาไม่ว่าเขาจะคิดอย่างไรก็ตามอูเดให้วัสมานั่งที่เก้าอี้พูดให้เธอนึกถึงความทรงจำตอนที่พวกเขาเคยนั่งดื่มกาแฟด้วยกันที่ร้านส่วนที่วังฤดูร้อนอมฤตพบรันทีจึงถามว่ามันเป็นความคิดของเขาอย่างนั้นหรือที่เสนอให้ยกวังให้เธอรันทีบอกเขาต้องการจะให้เธออยู่ที่นี่โดยได้รับความรักและความเคารพอมฤตเดินผ่านรันทีไปคิดว่าเธอไม่เคยลืมเขาเลยและเธอยังคงรักเขาอยู่เสมอเล่ห์รักกลลวงตอนที่ 79 รันทีมหานาตลีที่สนามหญ้าแสดงหนังสือพิมพ์ให้เธอดูบอกผู้คนต่างก็พูดถึงเธอเรื่องที่เธอยอมรับอมฤตและให้อมฤตเป็นเจ้าของวังร่วมด้วยวิเชนราบอกนารินีว่าหัวหน้าพรรคโทรมาบอกเขาว่าเธอจะได้รับโอกาสในการลงสมัครรับเลือกตั้งอีกครั้งนารินีดีใจบอกวันนี้เธอจะเฉลิมฉลองโมฮันกับบินดูมหานารินีและได้รู้ข่าวนี้วีเฝ้าดูเหตุการณ์อยู่ไม่ไกลอมฤตเอาดอกไม้มาให้วีบอกให้เขาไปแสดงความยินดีกับนารินีนารินีชื่นชมรันทีบอกเขาทำให้เธอนึกถึงลูกชายคนเล็กของเธอวีโยนดอกไม้ทิ้งและเดินจากไปด้วยความไม่พอใจนารินีบอกรันทีว่าถ้าลูกชายคนเล็กเธอยังมีชีวิตอยู่ก็คงจะอายุรุ่นราวคราวเดียวกับเขา เธอต้องการจะให้เขามาทำงานการเมืองให้กับเธอรันทีนึกถึงตอนที่อมฤตบอกให้เขาไปให้ไกลจากเธอเขาจึงบอกนารินีว่าเขาต้องการเวลาคิดก่อนนารินีตอบตกลงและให้รันทีอย่าได้ปฏิเสธที่สวนอูเดบอกวัสมาว่าเขาไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่กับคนรักของเขาได้ดังนั้นเขาก็จะขอลาตายต่อหน้าผู้หญิงที่ทำให้เขานึกถึงเธอจากนั้นอูเดก็หยิบขวดยาบางอย่างออกมาดื่มแกล้งล้มลงหมดสติวาสมาตกใจร้องไห้เธอบอกทุกอย่างเป็นความผิดเธอเองเธอคือวาสมาของเขาถ้าเขาไม่มีชีวิตอยู่เธอก็ขอตายตามเขาไปเธอจะหยิบยามาดื่มบ้างแต่อูเดร้องเรียกวาสมาและลุกขึ้นมาหาเธอวาสมากอดเขาบอกเธอคิดถึงเขามากอูเดถามว่ากาบีอยู่ที่ไหนวาสมาเล่าว่าตอนที่เธอกับรันทีใกล้จะถึงด่านพรมแดนรันทีถูกตำรวจจับกุมไปเธอพบชายคนหนึ่งเอาน้ำให้เธอดื่มเขาทำกระดาษแผ่นหนึ่งร่วงโดยไม่รู้ตัวเธอเก็บมันเอาไว้ก่อนที่จะหมดสติไปจากนั้นเมื่อเธอตื่นขึ้นมาพบว่าชายคนนั้นขายเธอให้กับซ่องและพากาบีหนีไปเธอไม่เข้าใจเนื้อหาในกระดาษนั้นแต่มันเป็นทางเดียวที่จะทำให้เธอได้กาบีกลับคืนมาเธอจึงไม่คิดที่จะหนีไปจากซ่องเพราะเธอหวังว่าจะได้พบกับชายคนนั้นอีกครั้งและถามชายคนนั้นว่ากาบีอยู่ที่ไหนเธอขายความสามารถของตัวเองและไม่ได้ถูกบังคับให้ขายตัวอูเดคว้ากระดาษไปดูถามว่าเธอเชื่อใจคนแปลกหน้าได้อย่างไรวาสมาพยายามอธิบายแต่อูเดก็เดินจากไปด้วยความไม่พอใจ ที่วังฤดูร้อนวีจะดื่มเหล้าแต่อมฤตห้ามไว้บอกให้เขาเผชิญหน้ากับสถานการณ์อย่างกล้าหาญวีถามว่าเธอรู้หรือไม่ว่าเขาคิดอะไรหรือรู้สึกอย่างไรอมฤตบอกเธอเข้าใจความเจ็บปวดที่เขาสูญเสียน้องชายไปเพราะเธอเองก็สูญเสียพ่อแม่ไปเช่นกันแต่เธอกล้าที่จะเผชิญหน้ากับมันถ้าเขาไม่กล้ามันก็จะทำร้ายเขาตลอดไปวีไม่พอใจบอกเขาไม่ต้องการคำแนะนำจากเธอเขาหยิบขวดเหล้าออกไปจากห้องและขังอมฤตเอาไว้รันทีแอบดูเหตุการณ์อยู่ที่หน้าต่างคิดว่าอมฤตโกหกเขาว่าเธอมีความสุขเขาตัดสินใจแล้วที่จะไม่ไปจากเธอต่อมารันทีมาหานารินีที่สนามหญ้าบอกเขาพร้อมที่จะทำงานกับเธอแล้วนารินีดีใจและชื่นชมรันทีวันต่อมาอมฤตรู้สึกแปลกใจเมื่อเห็นรันทียังคงอยู่ที่วังฤดูร้อนรันทีมาตามอมฤตให้ไปหานารินีที่ห้องเพื่อทำพิธีบูชาอมฤตถามว่าเขาคิดที่จะทำอะไร วีมาบอกอมฤตว่ารันทีกลายเป็นผู้จัดการส่วนตัวของนารินีแล้วจากนั้นเขาก็บอกนารินีว่าตัวเขาเองก็มีผู้จัดการเช่นกันพานุมาที่นั่นวีบอกอมฤตว่าเขาได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับเธอว่าเขาจะให้พานุกลับมาทำงานอีกครั้งเขาเตือนให้รันทีอย่าทำอะไรล้ำเส้นและอย่าคิดว่าทุกอย่างเป็นของตัวเองเพราะทุกอย่างนั้นเป็นของเขาต่อมานักบวชบอกให้อมฤตจุดตะเกียงไฟอมฤตไม่สามารถจุดตะเกียงได้เพราะมือสั่นรันทีจะช่วยอมฤตแต่วีห้ามไว้เขากับอมฤตจุดตะเกียงไฟด้วยกันจากนั้นเขาบอกให้เธอไปเตรียมอาหารเช้าให้เขาอมฤตออกมาจากห้องจะรินน้ำดื่มแต่มือเธอสั่นรันทีมาช่วยเธออมฤตถามว่าทำไมเขาถึงไม่ไปจากเธอแต่กลับทำงานให้นารินีรันทีถามว่าทำไมเธอถึงโกหกเขาว่าเธอมีความสุขกับการแต่งงานเขารู้ทุกอย่างและเขาจะทำให้เธอมีความสุขไม่ว่าเธอจะอยู่กับเขาหรือไม่ก็ตามเล่ห์รักกลลวงตอนที่80วีนั่งรออมฤตอยู่ที่โต๊ะกินอาหารโมฮันมหาวีเยาะเย้ยว่าอมฤตไม่ทำหน้าที่ภรรยาที่ดีและวีไม่สามารถควบคุมอมฤตได้วีไม่พอใจและร้องเรียกอมฤตให้เอาอาหารมาเสิร์ฟให้เขาอีกด้านหนึ่งรันทีบอกอมฤตว่าเขาจะอยู่ใกล้ๆเธอและจะทำให้แน่ใจว่าเธอมีความสุขอมฤตบอกมันไม่จำเป็นเพราะเขาไม่มีสิทธิ์ส่วนเธอก็ยืนกรานว่ามีความสุขจริงๆรันทีก็ดึงอมฤตเข้ามาใกล้ๆบอกเขามีสิทธิ์เพราะพวกเขาเคยทำพิธีแต่งงานด้วยกันอมฤตบอกให้รันทีลืมอดีตและเดินหน้าต่อไปเหมือนเธอเธอจะเดินจากไปแต่ลื่นล้มรันทีก็ประคองเธอเอาไว้เผลอทำจานร่วงตกแตกอมฤตได้ยินเสียงวีที่กำลังเดินมาจึงบอกให้รันทีรีบไปจากที่นี่วีมาหาอมฤตถามว่าคนที่เธอคุยด้วยหายไปไหนอมฤตอ้ำอึ้งบอกเธอคุยกับคนรับใช้ต่อมาคนรับใช้มาบอกรันทีว่าอูเดมาพบอมฤตรันทีมาหาอูเดที่หน้าวังถามว่าเกิดอะไรขึ้นอูเดบอกเขาจะมาต่อว่าอมฤตเพราะเธอรู้ความจริงทุกอย่างเกี่ยวกับวัสมาแต่ไม่ยอมบอกเขารันทีหยุดอูเดไว้ถามว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่อูเดบอกวัสมาทำกาบีหายไปรันทีอธิบายว่าวัสมาเองก็รู้สึกเสียใจไม่ต่างจากอูเดมันไม่ใช่ความผิดวัสมาแต่เป็นเพราะการแบ่งแยกประเทศต่างหากการที่วัสมาไม่ยอมจะต้องการพบอูเดอาจจะเป็นเพราะเธอคิดว่าอูเดจะไม่เข้าใจเธออูเดใจเย็นลงและบอกว่าเขาได้ทำผิดต่อวัสมาเพราะเขาไม่พอใจที่กาบีหายตัวไป รันทีบอกให้เขาไปขอโทษวัสมาและเธอจะต้องให้อภัยเขาและส่วนตัวของเขาเองได้ตกลงทำงานกับนารินีตัวเขานั้นต้องการจะอยู่ใกล้ๆอมฤตจนกว่าเธอจะมีความสุขกับการแต่งงานจริงๆเขาหวังจะให้อมฤตไม่ได้แต่งงานกับวีเพื่อที่เขาจะทำให้เธอมีความสุขจนลืมความทุกข์ไป อูเดบอกให้รันทีไปถามอมฤตว่าเธอปกปิดอะไรเขาอยู่หรือเปล่าและเดินจากไปรันทีสงสัยว่าทำไมอูเดถึงได้พูดแบบนั้นอมฤตมาที่หน้าวังร้องเรียกอูเดรันทีบอกอมฤตว่าอูเดกลับไปแล้วอมฤตคิดว่าถ้ารันทียังคงอยู่ใกล้ๆเธอวีก็จะต้องรู้ความจริงของพวกเขาและเธอจะต้องทำให้รันทีไปให้ไกลจากที่นี่อมฤตกลับมาหาวีที่โต๊ะอาหารบอกเธอจะไปเอาชามาให้เขาโมฮันบอกอมฤตว่าวีดื่มแต่เหล้าเท่านั้นอมฤตคิดว่าเธอจะต้องทำให้รันทีเห็นว่าเธอกับวีมีความสุขดีจากนั้นเธอขอตัวไปเอาเหล้ามาให้วีทำให้วีรู้สึกประหลาดใจโมฮันพูดยุแย่ว่ามีสองเหตุผลที่ภรรยาจะทำตามที่สามีต้องการคือภรรยารักสามีมากหรือไม่ก็กำลังนอกใจสามีอยู่คืนนั้นรันทีพยายามคุยกับอมฤตแต่เธอปฏิเสธอมฤตเข้ามาในห้องพบว่าวียังคงไม่ดื่มเหล้าตั้งแต่เช้าวีถามอมฤตว่าเธอกำลังนอกใจเขาอยู่หรือไม่อมฤตบอกพวกเขาไม่ได้ทำพิธีแต่งงานกันด้วยซ้ำวีบอกเขาไม่เชื่อใจเธอจากนั้นเขาไปหยิบรูปถ่ายของราตันกับราชราณีมาบอกให้อมฤตสาบานกับรูปว่าเธอไม่ได้โกหกเขาอมฤตบอกให้วีอย่าได้บังคับเธอที่เธอไม่สาบานเพราะเธอไม่ได้ทำอะไรผิดวีบอกให้เธอพูดความจริงออกมาอมฤตหนีออกไปจากห้องพบว่าจู่ๆไฟก็ดับใครบางคนก็จับตัวอมฤตมาที่ห้องห้องหนึ่งอมฤตคิดว่าเป็นวีจึงบอกว่าเขาไม่สามารถบังคับให้เธอสาบานหรือทำตัวเป็นสามีของเธอได้เพราะพวกเขาไม่ได้แต่งงานกันจริงๆทันใดนั้นไฟก็สว่างขึ้นอมฤตเห็นรันทียืนอยู่รันทีดีใจบอกอมฤตว่าเธอกับวีไม่ได้แต่งงานกันจริงๆก็แค่แกล้งเป็นสามีภรรยากันจากนั้นก็ถามว่าเธอทำแบบนี้ทำไมอมฤตบอกเธอพร้อมที่จะรอเขาไปตลอดชีวิตแต่การใช้ชีวิตกับรอยสักนั้นไม่ง่ายและเธอต้องทำตัวเป็นคนรับใช้ในบ้านเพื่อทำให้ครอบครัวปลอดภัยวีถูกผู้หญิงหักหลังเขาจึงขอให้เธอแกล้งแต่งงานด้วยเธอได้ให้สัญญากับเขาว่าเธอจะไม่ทิ้งเขาไป เขาขู่เธอว่าเขาจะทำร้ายครอบครัวของเธอถ้าเธอไม่ทำตามที่เขาต้องการวีจุดเทียนไขบอกพวกเขาจะทำพิธีเดินเวียนรอบกองไฟอีก3รอบที่เหลือให้เสร็จสิ้นในวันนี้เขาจะไม่ปล่อยให้ใครมาแย่งเธอไปจากเขาอีกเล่ห์รักกลลวงตอนที่ 81 รันทีจุดเทียนไขบอกอมฤตว่าพวกเขาจะเดินเวียนรอบกองไฟ3รอบที่เหลือให้เสร็จสิ้นในคืนนี้เขาจะไม่ยอมให้ใครมาแย่งเธอไปจากเขาอีกอมฤตพยายามจะหยุดเขาแต่รันทีไม่ฟังจับมืออมฤตเดินเวียนรอบเทียนไขพร้อมกับกล่าวคำสาบานอมฤตสะบัดมือออกบอกตอนนี้ทุกคนเข้าใจว่าเธอเป็นภรรยาของวีวีไม่ใช่คนเลวแต่เขาถูกอดีตตามหลอกหลอนรันทีบอกว่าเขาเห็นวีทำตัวไม่ดีกับเธอถ้าวีทิ้งเธอไปเธอจะกลับมาหาเขาหรือไม่อมฤตยืนนิ่งเงียบรันทีบอกเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้วีทิ้งเธอไปเอง อมฤตกลับมาที่ห้องคิดว่าเธอไม่สามารถจะหักหลังวีได้แล้วกลับไปหารันทีบินดูมาหาอมฤตบอกให้อมฤตช่วยเอาแกนดัดผมออกให้เธอวีมาที่นั่นถามอมฤตว่าเธอหายไปไหนอมฤตโกหกว่าเธอนั่งอ่านหนังสืออยู่ที่ห้องโถงและเพิ่งกลับมาที่นี่บินดูเก็บต่างหูข้างหนึ่งที่ร่วงตกพื้นวีขอต่างหูคืนมาบอกบินดูว่ามันเป็นของอมฤตทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของอมฤตจะต้องได้รับอนุญาตจากเขาก่อนและจะไม่มีใครสามารถแตะต้องสิ่งของที่เป็นของอมฤตได้บินดูบอกเธออยากขอเอาไปดูเป็นตัวอย่างเพราะมันสวยวีตอบตกลงและมอบต่างหูให้บินดูวันต่อมาที่ซ่องชายคนหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของซ่องมาหาวัสมาถามว่าทำไมเธอถึงหยุดงานตอนที่เขาไม่อยู่ที่นี่มันทำให้เขาสูญเสียรายได้เขาบอกให้เธอรีบไปเตรียมตัวเพราะมีคนมารอเธออยู่ติดลี่บอกเจ้าของซ่องว่าวัสมาไม่สบายเจ้าของซ่องบังคับวัสมาให้ลุกจากเตียงขู่ให้เธอรีบไปแต่งตัวต่อมาวัสมาเดินเหยียบน้ำลื่นล้มแต่อูเดมาประคองเธอไว้วัสมาเห็นเขาก็ดีใจบอกเธอรู้ว่าเขาจะต้องกลับมาหาเธออูเดนั่งคุยกับเธอเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตที่พวกเขาเคยทำด้วยกันหัวเราะกันอย่างสนุกสนานวัสมานึกถึงตอนที่เขาไม่พอใจเธอที่เขารู้ว่าเธอทำกาบีหายไปอูเดปลอบวัสมาว่ามันไม่ใช่ความผิดเธอเพราะเขาเข้าใจแล้วว่าตอนนั้นเธอต้องจัดการทุกอย่างเพียงลำพังอย่างยากลำบากวาสมาร้องไห้กอดอูเดไว้อูเดขอโทษวาสมาบอกว่าพวกเขาจะไปตามหากาบีด้วยกันวาสมาปฏิเสธบอกมันจะไม่ง่ายแบบนั้นอูเดบอกเขาไม่ได้สนใจว่าใครจะพูดอย่างไร เขาจะต่อสู้กับทุกอย่างวาสมาบอกมันเป็นไปไม่ได้เพราะเธอจะไม่ได้รับอนุญาตให้ออกจากที่นี่อูเดบอกให้เธอไม่ต้องกังวลเพราะเขาวางแผนทุกอย่างเอาไว้แล้วเขาจะมาพาเธอไปจากที่นี่ในคืนนี้วาสมากอดเขาด้วยความดีใจที่วังฤดูร้อนอมฤตกำลังแต่งตัวอยู่ในห้องวีแอบใส่เหล้าลงในเหยือกกาแฟและนำมาให้อมฤตบอกเขาต้องการตอบแทนที่เมื่อวานเธอยอมให้เขาดื่มเหล้าอมฤตปฏิเสธบอกเธอยังไม่อยากดื่มวีบอกเธอต้องทำตามที่เขาต้องการอมฤตบอกเธอมาอยู่ที่นี่ในฐานะภรรยาเขาไม่ใช่ทาสวีหัวเราะบอกให้เธอถือว่ามันเป็นคำขอของเขาอมฤตพยักหน้าตกลงเธอดื่มเหล้าและคิดว่ามันเป็นกาแฟวีให้อมฤตดื่มเหล้าอีกหลายแก้วจนเธอก็เริ่มมึนเมาวีคิดว่าเขาจะล้วงเอาความลับจากอมฤตจากนั้นเขาลองถามเธอเกี่ยวกับพ่อของเธออมฤตก็บอกชื่อพ่อเธอว่าทำธุรกิจขายเครื่องเทศวีถามว่าใครเป็นเพื่อนสนิทของเธอที่สุดอมฤตเล่าเรื่องวาสมากับอูเดให้เขาฟังและเผลอบอกวีว่าผู้หญิงที่อยู่ซ่องก็คือวาสมาจากนั้นวีก็อุ้มอมฤตไปที่เตียงถามว่าเมื่อคืนเธอไปพบใครมาหรือเปล่าอมฤตบอกว่าใช่วีถามว่าคนคนนั้นชื่ออะไรอมฤตกำลังจะพูดแต่คนรับใช้มาบอกว่านารินีต้องการจะพบอมฤตโดยด่วนอมฤตรีบออกไปจากห้องวีตามเธอไปเพราะกลัวว่าทุกคนจะรู้ว่าเธอดื่มเหล้าทางด้านรันทีกำลังคุยกับนารินีเรื่องของวีกับอาในตานารินีเล่าเรื่องของวีกับเปรมให้รันทีฟังเธอบอกว่าวีเป็นคนดื้อรั้นและเอาแต่ใจตั้งแต่เด็กต่อมาอมฤตเดินลงบันไดมารันทีเห็นอมฤตจะตกบันไดจึงรีบมาประคองเธอไว้ในขณะที่วีกับนารินีเดินมาเห็นพวกเขาพอดี